สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ที่ทำให้เวลาเพื่อนๆซื้อเกมดิจิตอลดาวน์โหลดแล้วทำให้เกมมันโหลดเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง test กับเกมที่ผมมีอยู่นะครับผมก็คือ Resident Evil ภาค 6 นะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับมีไฟล์ใหญ่ถึง 17.6 กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราโหลดแบบปกติกับเราใช้เทคนิคนะครับ มันจะทำให้เห็นความแตกต่างกันหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับผมลองใช้หลาย ๆ วิธีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลองเปลี่ยน memory อันใหม่นะครับเป็น SanDisk ของสีดำแดงเพื่อนๆจะสังเกตว่าสีดำแดงมันจะเป็นตัวที่เร็วสุดแล้วนะครับของ SanDisk นะครับ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ต่างกับเมมเดิมสักเท่าไหร่เลยนะครับ รวมถึงผมไปดูค่าต่างๆนะครับของค่าอินเทอร์เน็ต DNS นะครับ ปรากฏว่าผมลองเปลี่ยนชุดตัวเลขตามที่ต่างประเทศเขาแนะนำแต่ก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เร็วแบบว้าวหรือว่าเร็วแบบเห็นผลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ สังเกตว่าเวลาเพื่อนๆจะใช้อินเทอร์เน็ตที่เร็วนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะต้องเช็คเบื้องต้นง่ายๆก่อนนะครับว่า Wi-Fi บ้านที่เราใช้ ตอนนี้มันเป็น 5G หรือว่าเป็น 2.4G นะครับ สังเกตว่าตัวแพ็กเกจที่มันเร็วๆนะครับ มันจะอยู่ที่ 5G นะครับวันใครที่อยู่คนละเครือข่ายลองเปลี่ยนดูนะครับ บางทีอาจจะมีสาเหตุแบบนี้ก็ได้นะครับ สาเหตุง่ายๆที่เราดันเผลอเลยไป เพราะว่าเครื่อง Nintendo Switch ดันไปเลือกตัว 2.4G ที่มันหาสัญญาณได้ง่าย แล้วมันก็เชื่อมต่อตัวนั้น ความเร็วมันก็เลยโดน drop เอาไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีที่ผมแนะนำกันนะครับว่ามันจะทำให้เร็วไหมนะครับ วิธีที่ผมแนะนำก็คือเราจะไปเปลี่ยนตรงการตั้งค่าในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเพื่อนๆแค่เข้าไปตัวที่เป็นตัวอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็ทำจากเครื่อง Nintendo Switch ได้เลยนะครับ โดยที่เปลี่ยนค่าตัวเลขง่ายๆเองนะครับ ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาที่หน้าจอของการตั้งค่าก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาที่ Wi-Fi ที่ผมใช้เครือข่ายนะครับ ของผมตอนนี้นะครับใช้ Wi-Fi ของเครือข่ายที่เป็น 5G ละนะครับ ผมก็เข้ามาที่ตัว Change Setting นะครับผม แล้วทีนี้ผมก็ค่อยๆเลื่อนมา เพื่อนๆจะสังเกตว่าทุกค่าผมไม่ได้ไปเปลี่ยนมาเลยนะครับ แม้กระทั่งไอตัวที่ผมเคยเปลี่ยนมานะครับ อย่าง DNS ผมก็แก้เป็น auto เหมือนเดิมละนะครับ ตัวที่ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็คือตัว MTU นะครับ เปลี่ยนจาก 1,400 ให้กลายเป็น 1,500 แล้วเพื่อนๆก็เซฟนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับผม หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมา test ดูว่าตัวเกมเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะลองเอาเกมเดิมนะครับ delete ทิ้งแล้วก็ดาวน์โหลดใหม่นะครับผม สังเกตว่าพอผมเริ่มดาวน์โหลดนะครับ จากที่เมื่อกี้เลยนะครับ ใช้เครื่องเดิมทุกอย่างเลยนะครับ memory เดิมๆนะครับ อินเทอร์เน็ตจากที่เดิมๆนะครับ แค่แก้ข้อมูลจากในเครื่อง Nintendo Switch เรา เปลี่ยนจากตัวเลขจาก 1,400 เป็น 1,500 นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ผมก็รู้สึกเลยว่า เฮ้ย วิธีนี้มันว้าวดี มันทำให้เราเห็นผลแบบชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องในมือเราเอง แล้วเราก็เห็นตัวเลขจากที่มันแจ้งออกมาชัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับสามารถเอาวิธีนี้ไปใช้กับทุกๆเกมที่เพื่อนๆซื้อดิจิทัลดาวน์โหลดรวมถึงบางทีโหลด DLC หรือว่าโหลด demo หรือว่าโหลดอะไรต่างๆจาก Nintendo eShop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับผม จริงๆนะครับ เวลาที่มันขึ้นตรงนี้นะครับ พอเราโหลดจริงๆ มันจะเร็วกว่านี้อีกนะครับผมวันตรงนี้มันเป็นแค่เวลาประมาณการในตอนช่วงแรกๆนะครับผม ตอนนี้เราโหลดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองกดเข้าไปเล่นกันนะครับ ตัวเกม Resident Evil นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆว่าตัวไฟล์นะครับ มันใหญ่ 17.6 กิกะไบต์นะครับ เพราะมันก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ไฟล์ใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้กับทุกๆเครื่อง Nintendo Switch เพราะว่าเขามี memory ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ รวมถึงถ้าเรามีเมมเพิ่มเติม SD card นะครับ เราก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
Resident Evil 6.